โอเคสวัสดีครับมา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้ที่ลงขายไว้นะครับ เป็น Ricoh Auto Half EF มาดูสภาพกล้องโดยรวมกันอ่ะ ชิ้นเลนส์ใสนะ ช่องมอง ด้านล่างฝั่งนี้ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านบน ใส่ของฝั่งนี้นะ วิธีเปิดก็สไลด์ลงนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมา ก็จะประมาณนี้เนาะ Ricoh Auto Half เป็นกล้อง Half Frame นะครับ ถ่ายได้ 72 รูปในฟิล์มปกติ 36 EXP แต่ถ้าเป็นฟิล์มแบบนี้ 12 EXP ก็คูณ 2 ไป มันก็จะประมาณ 24-25 รูป หรือที่มันเขียนว่า 24 EXP ก็คูณ 2 ไป ก็จะอยู่ประมาณ 40 กว่ารูปนะครับ ทีนี้วิธีเช็คกล้องพวกนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่มีฟิล์ม เราจะไปเช็คกล้องพวกนี้ เราทำยังไงว่ามันถ่ายได้ กล้องตัวนี้ speed ทำงานที่ 1 ต่อ 125 speed เดียวนะครับ รูรับแสงกว้างสุดที่ 2.8 ด้านหน้าตรงนี้เป็น self timer นะ แล้วก็รุ่นนี้จะใส่แบตเตอรี่เพื่อใช้กับแฟลชนะครับ ในช่องนี้ แต่ตามที่แจ้งไปนะว่าลองใส่ไปแล้วมันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแฟลชเนี่ยแต่แฟลชใช้งานได้ แต่ว่ามันจะเวลาเรากดถ่ายไปเนี่ย บางครั้งมันก็ติด บางครั้งก็ไม่ติด โอเคนะ แต่ว่าเสียงชาร์จแฟลชมีแน่นอนนะครับ ด้านบนปรับ ISO แล้วก็ปรับระยะแฟลชตัวนี้โอเค ทีนี้มา test กันกล้องตัวนี้วัดแสงโดยการใช้ซีเลเนียมในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะครับ วิธีเช็คง่ายๆเลย ในกรณีที่เราไม่มีฟิล์ม เปิดฝาหลัง ก่อนอื่นเช็คลานก่อนเช็คลานเสร็จ การก่อฟิล์มถัดมาเวลาจะถ่าย เห็นไหม สไลด์เฟืองตัวนี้ไปฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กดถ่ายทีนี้ถ้าแสงมากรูรับแสงก็จะแคบอยู่นะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าแสงน้อย มันก็จะกว้าง ก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยในกรณีที่เราไม่มีฟิล์มแล้วเราจะเช็คกล้องตัวนี้ Self timer ก็เหมือนกันเราก็หมุนนะครับแล้วก็ดัน self timer ลง แล้วก็กดถ่าย Self timer ทำงานปกตินะ ทีนี้ตัวแฟลชพี่เหน่งจะไม่ test ให้นะครับลองไปซื้อถ่าน AA 2 ก้อนแล้วก็ลองมา test เอาเองนะ แต่มันมีเสียงชาร์จแฟลชแน่นอนแล้วก็มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับตัวแฟลชเนี่ยทีนี้เราจะมา test ระบบการถ่ายของตัวกล้องกันวิธีใส่ฟิล์มดึงก้านลง ใส่กักฟิล์มลงไปแบบนี้ดึงหัวฟิล์มเข้าไปในช่อง เห็นไหมเอ่ย สไลด์มันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนลานตัวนี้ให้ เห็นไหมให้ตัวเดือยเล็กๆเนี่ยเกี่ยวเข้าไปในรูหนามเตย จากนั้นหมุน แล้วก็ปิดฝา แค่นี้เอง เราก็หมุนเลย 4-5 รอบนะครับ กดถ่ายได้เลยพร้อมถ่ายเลยเห็นไหมเนี่ยเลขนับฟิล์มถ้าลานหมดมันก็จะถ่ายไม่ได้เราก็ต้องมาหมุนตัวนี้เหมือนกันนะครับหมุนขึ้นลานใหม่หมุนตามลูกศร1รอบ2รอบ3รอบ4รอบแล้วก็เดินถ่าย self timer ด้วยเนี่ยเราก็หมุนอีก ทีนี้พอฟิล์มหมด พอเราหมุนไปแล้วเนี่ย เรากดถ่ายไม่ได้ สังเกตที่เลขนับฟิล์มนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ฟิล์ม 36 EXP ก็จะถ่ายได้ประมาณ 70 กว่ารูปเนาะ แล้วมันจะกดถ่ายไม่ได้แบบนี้ กล้องไม่ได้พังนะ แปลว่าฟิล์มหมด ฟิล์มหมดวิธีกรอฟิล์ม กดตัวนี้ลงตัวกลางเนี่ย กดค้างไว้ สังเกตไหม กดค้างไว้แล้วเราก็จะหมุนไอตัว mark สีแดงๆให้มันชนกับลูกศรนะครับ หมุน เรียบร้อย เราก็จะเปิดก้านกอตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็กอฟิล์มกลับ ทีนี้เนี่ย พี่หนึ่งจะให้ดูว่าตอนเรากอฟิล์มกลับ ฟิล์มมันกอกลับจริงๆนะครับ ตัวกล้องใช้งานได้จริงๆ จะเปิดฝาหลังให้ดูนะ แต่กรณีที่เราเอาไปถ่ายจริงๆเนี่ย เวลากอฟิล์มห้ามเปิดฝาหลังนะครับ ย้ำนะว่าห้ามเปิดฝาหลังเรียบร้อย พอเราเอาฟิล์มออกมาแล้วเนี่ย เราก็มาหมุนตัวนี้นะครับ ตัว mark เนี่ย ให้มันห่างกันแบบนี้ แล้วก็หมุน ลองเช็ค test ดู แล้วก็ดันเฟืองกดถ่ายทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ฟิล์มม้วนใหม่เข้าไป แค่นี้เอง ง่ายๆเนาะกับ Ricoh Auto Half ตัวนี้ แล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ย พี่หนึ่ง test ฟิล์มกับมือเองนะครับ แล้วรูปที่ได้ออกมาก็ประมาณ 70 กว่ารูปนะ เพราะฉะนั้นตัวกล้องตัวนี้ทำงานแน่นอนนะครับ แต่ตามที่แจ้งไว้ไอ้แฟลชตัวนี้เนี่ย ลองไปซื้อถ่านใหม่ๆมาใส่ดูนะครับ แล้วก็ลอง test ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าแจ้งไว้ว่ามันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กับ Ricoh ตัวนี้แล้วก่อนส่งก็จะทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะ แล้วก็จะถ่ายรูปแล้วก็แพ็คกล้อง แล้วก็จัดส่งให้นะครับ